เฉินซือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเพิ่งรับประกันว่าจะไม่ถูกจับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกับกระทรวงแรงงานก็ย้ำว่าจะฉีดวัคซีนให้กับแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายตามโครงการไม่แจ้งไม่ตรวจสอบไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ที่เมืองซินจูมีแรงงานผิดกฎหมายชาวฟิลิปปินส์เพศหญิงวัย 51 ปีถูกจับเมื่อไปเข้ารับการฉีดวัคซีนกับเพื่อนที่สถานีอนามัยเนื่องจากไม่มีเอกสารยืนยันจึงเกิดปากเสียงกับพยาบาลตำรวจได้รับแจ้งเหตุจึงเข้าไปจับกุม
我们在登录它的系统的时候，并没有看到这个个案的相关的一些资料。那就是说，因为没有这些资料，所以造成我们跟这个个案之间有一些争执在。
既然中央讲了是免责，为了防疫的需要，外劳逃逸外劳有4、5万人也需要打嘛。现在打下去，变成会被他抓起来啊！这中央跟地方要怎么讲？怎么交代？
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขย้ำว่าตามระเบียบคือแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายต้องแสดงหนังสือมอบตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกให้จึงสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ซึ่งใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างชาติหญิงรายนี้หมดอายุไปแล้วกว่า 700 วันศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจึงออกมาย้ำอีกครั้งว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงจะไม่ตรวจสอบแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายที่มาฉีดวัคซีนดังนั้นขอให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามนโยบายด้วยจวงเหรินเซียงโฆษกศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันยืนยันว่าแรงงานต่างชาติรายนี้ฉีดวัคซีนและถูกปล่อยตัวแล้วขณะที่บริเวณสถานีรถไฟกรุงไทเปก็มีคนมาต่อแถวยาวเหยียดเพื่อฉีดวัคซีนโมเดอร์นาโดยส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันจึงเร่งจัดล่ามและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยเสริมกำลัง
那跟以前移工的施打的处所的可进性不足，那还有他不敢去或等等的。然后这个是他们一个蛮熟悉的场域，所以等他们一传十，等第一天打了，然后他们互相传，就说哎这样可以，所以大家就来了。
政府的态度就是希望我们所有失联的移工都能够出来，施打疫苗保护自己。
是，没有错。
对，然后我们的原则就是不通报、不查处、不收费。
สุยหมิงชุนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไต้หวันก็ได้ย้ำต่อสภานิติบัญญัติวันนี้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกับกรณีจับกุมแรงงานต่างชาติที่ซินจูขึ้นอีกจึงขอให้ชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยเกินกำหนดรีบเข้ามารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วในขณะนี้ประเทศมีวัคซีนโมเดอร์นาหมดอายุวันที่ 7 ธันวาคมจำนวน 34,000 โดสจนถึงวันที่ 6 ธันวาคมฉีดไปแล้ว 18,000 โดส แรงกดดันเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทำให้อาหารเครื่องดื่มทยอยปรับตัวร้านแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดอย่าง KFC ที่เพิ่งออกโปรโมชั่นพรีออเดอร์ก็ยังไม่สามารถต้านทานแรงกดดันเงินเฟ้อได้จึงตัดสินใจประกาศปรับขึ้นราคาอาหารในเมนูหลักทั้งหมด 13 รายการโดยราคาอาหารรายการเดี่ยวปรับเพิ่ม 3-10 เหรียญไต้หวันราคาอาหารเป็นเซตปรับเพิ่ม 5-10 เหรียญไต้หวันเฉลี่ยปรับเพิ่มขึ้น 4.4%กลุ่มธุรกิจอาหารอย่างบริษัท TTFB ก็ประกาศว่า 5 แบรนด์ร้านอาหารในเครืออาทิไทยทาวครูซีน เวรี่ไทยรีสอร์ทแอนด์บาร์จะปรับราคาเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป เฉลี่ยโดยภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น 3% ซึ่งเป็นการปรับราคาครั้งแรกในรอบ 10 ปี สำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวันประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคล่าสุดพบว่ามีอัตราการเติบโต 2.84% ซึ่งทะลุ 2% ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 4 ทำสถิติสูงสุดในรอบกว่า 8 ปีครึ่ง นอกจากนี้ CPI สินค้าอุปโภคบริโภคหลัก 17 รายการ มีอัตราการเติบโต 2.77% โดยเฉพาะไข่ไก่เพิ่มสูงขึ้น 11.27%
燃料费涨幅也增加嘛，水果涨幅也增加嘛，外食涨幅也增加嘛，三项再加上之前前几个月一样的蔬菜的运输费就机票嘛，这五个加起来占整个2.84的64%啊。
ร้านค้าภายใต้บริษัทรัฐวิสาหกิจอย่างไทชูก้าก็ประกาศว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันน้ำตาลเนื้อหมูและอื่นๆจะยังคงตรึงราคาไว้และหวังว่าจะบรรเทาการถีบตัวขึ้นของราคาสินค้าสำนักงานสถิติและบัญชีกลางวิเคราะห์ว่าการที่รัฐบาลประกาศปรับลดภาษีศุลกากรและภาษีสรรพสามิตบวกกับราคาน้ำมันที่ลดลงอย่างรวดเร็วทำให้คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของ CPI ในเดือนธันวาคมนี้มีแนวโน้มชะลอตัวลงคาดตลอดปีไม่น่าเกิน 2% รถไฟวิ่งระหว่างเมืองรุ่นใหม่ EMU 3000 ที่คาดว่าจะเปิดเดินรถอย่างเป็นทางการในช่วงวันหยุดปีใหม่ได้ทดลองวิ่งให้บริการผู้โดยสารจากสถานีไถตงมายังสู้หลินเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมดึงดูดความสนใจของประชาชนเมืองไถตงมาทดลองใช้บริการได้เป็นจำนวนมากการรถไฟเผยว่ารถไฟ EMU 3000 1 ขบวนมี 12 โบกี้กำลังการขนส่งเมื่อเทียบกับพรูยูมาเอ็กซ์เพรสและทาโลโกเพิ่มขึ้นกว่า 40% และมีเก้าอี้โดยสารเพิ่มขึ้นประมาณ 150 ที่นั่งตอนนี้เสร็จสิ้นการทดสอบแล้วรถไฟมีระบบควบคุมและระบบเบรกฉุกเฉินแบบ 3 in 1 ที่ล้วนมีประสิทธิภาพความปลอดภัยกว่ารถไฟรุ่นเก่าคาดว่าสัปดาห์หน้าจะได้รับใบอนุญาตความปลอดภัยในการปฏิบัติงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไต้หวันขอให้การรถไฟจัด EMU 3000 ให้บริการช่วงสิ้นปีนี้ 3 ขบวนและก่อนตรุษจีนให้บริการเพิ่มอีก 5 ขบวนโดยทั้งหมดจะให้บริการเส้นทางสายเหนือกับสายฮวาเหลียนไถตงก่อน